สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Martino Channel อีกเช่นเคยครับ วันนี้แน่นอนครับผมก็มาในส่วนของการแนะนำนะฮะในส่วนของการฟาร์มนะฮะว่าควรฟาร์มด่านไหนนะฮะสำหรับ Event นี้นะครับผมแน่นอนครับ Event นะฮะเขาเรียกว่า Event ของหวานแล้วกันนะครับเขาเรียกติดปากกันง่ายๆนะครับผมเพราะฉะนั้นก็แน่นอนครับเหมือน Event อื่นทั่วไปเลยครับจะมีในส่วนของการนะฮะนักเรียนพิเศษนะฮะว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับผมในส่วนของ quest นะครับผมมี story มี story ครับมี quest มีในส่วนของ challenge นะเพราะฉะนั้นจะประกอบไปด้วย story ทั้งหมด แปด อันนะใครสนใจที่จะอ่านเนื้อเรื่องสามารถทำได้เลยฮะ quest ก็บอกไปที่ หนึ่งถึงสิบสองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ผมแนะนำเลยก็คือในส่วนของด่าน สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แน่นอนครับมันคือด่านใหญ่นะครับสำหรับคนที่สเกลไม่ไหวนะก็คือตีตามเฉพาะที่ตัวเองไหวแล้วกันนะครับส่วนนะฮะผมแนะนำคือด่าน สิบสอง นะครับเป็นหลักเพราะว่าด้วยความที่ตอนนี้บัวไคมันเป็นมันเป็นช่วงเวลาที่ต้องการ stamina ค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้นการใช้เพชรในการรี stamina หรือใช้ในส่วนของเหรียญ arena เพราะฉะนั้นเราต้องประหยัดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีเพราะ Event ข้างหน้าในอนาคตมีอีกเยอะนะครับผมบวกกับการว่า Event ชอบมาพร้อมกับการคูณสองคูณสามด้วยเพราะฉะนั้นจะต้องเก็บให้ดีนะหรือว่าใช้ให้คุ้มเท่านั้นนะในส่วนของเหรียญ arena และเพชรนะผมในการรีนะอ่ะแน่นอนครับด่านสิบสองครับผมเป็นด่านที่ผมต้องแนะนำมากที่สุดนะเพราะว่าเป็นด่านที่ค่อนข้างที่จะ drop ของที่เราต้องการนะไม่ใช่ drop ในส่วนของตรงในส่วนของเลนนะครับมันคือได้ส่วนของการแลกของตรงนี้นะครับอ่าตู้แลกของพวกนี้มันจะประกอบไปด้วยในส่วนของของที่ต้องการนะครับผมที่ต้องใช้เลยทรัพยากรทุกอย่างนะทั้งการ up level ของอัพตัวละครนะครับผมมีเงินให้ด้วยเงินที่นี้ไม่ได้มาจากตรงนี้นะครับเงินที่นี้ก็จะมาจากการที่เราเปิดและได้ในส่วนของแท่งนี่ครับเวเฟอร์แท่งนะครับผมอ่ะมันก็จะประกอบไปด้วยส่วนของร้านค้าตรงนี้นะครับร้านค้าก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของไอติมนะครับมาการองนะฮะและส่วนของเวเฟอร์นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องแลกนัตสึนะครับผมของที่สำคัญที่สุดในนี้นะครับก็คือแถบข้างบนเลยครับนะเศษนัตสึนะครับห้าสิบเศษไม่ว่าเราจะมีตัวละครหรือไม่มีตัวละครนะฮะเป็นตัวละครที่ต้องใช้และต้องแลกให้มันคุ้มที่สุดแล้วนะครับเศษตัวละครครับผมแล้วก็เพชรแน่นอนครับเพชรทุกคนรู้กันอยู่เพชรนะฮะเศษเกลือผมก็เอาแลกมาด้วยนะตำราลับก็เช่นกันนะฮะเงินก็เช่นกันเหมือนกันนะเงินก็ต้องเอานะครับถ้าให้ดีคือแลกถึงแค่ประมาณหนึ่ง หนึ่งแสนเครดิตก็เพียงพอแล้วนะครับผมถ้าใครไม่ต้องการเล่นต่อแล้วก็เพียงพอแล้วไม่ต้องใช้แล้วนะครับก็คือเอาแค่นี้พอนะฮะแล้วก็ไปทำตามเก็บของสำคัญในส่วนของพวกตามด่านพวกนี้เอานะครับค่อยเคลียร์กันไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเหมาหมดนะเพราะว่าไอ้พวกของเลเวลหนึ่งบางอันมันก็ดูไร้สาระมากเพราะว่าบางอันเรามีเป็นร้อยแล้วครับไหนจะมีกิจกรรมต่างๆนานาอีกนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปแลกของเลเวลหนึ่งเยอะนะครับยกเว้นของที่เราต้องการอย่างเช่นเอ่อสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้สำคัญนะแต่บอกแล้ว Event นี้มันไม่ค่อยคุ้ม stamina ผมพยายามคิดให้ดีแล้วกันนะครับว่าควรแลกไหมไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับยกเว้นด่านสิบสองเอาแค่ได้ด่านสิบสองพอ นะเล่นเล่นแต่ด่านสิบสองแล้วเราก็ฟาร์มในส่วนของการแลกของนะฮะซื้อของในร้านค้าให้หมดในส่วนของอันเนี้ย ถึงแค่หนึ่งแสนพอนะฮะแล้วคือแล้วเราก็หยุดเลยนะกลับไปฟาร์มของในร้านค้าที่เราต้องการ แค่นั้นเองครับอ่ะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วเจอกันใหม่ครับผมไลฟ์หน้าหรือคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม